อ๋อ มันมี ตรงนี้มันมีน้ำฮ้อนอยู่ตรงไหน เหนือโรงเรียนล่ะ
เนี่ยแถวหมู่นี้แม่นหมด
แม่นหมดล่ะ
ครับ รัศมีประมาณ รัศมีว่าประมาณ 2 กิโล 3 กิโลอะ น้ำฮ้อน
อ๋อ เขาเจาะบาดาลลงไปล่ะ
เจาะบาดาลในหมู่บ้านฮ้อนหมดอะครับ บ่อบาดาล
ครับ แล้วก็เจาะแล้วมาไหลมานี่ ทำตัวนี้เนาะ
เออ อันนี้บ่เกี่ยวครับ ตัวนี้นี่ของผมขุดบ่อคนเดียวอะ
แต่
ครับ
อ๋อ
มันจะมีสองบ่อ ลุ่มนี่บ่อ
เออ
พุ่นข้างสระ ข้างโรงเรียนพุ่นบ่อ
ตรงนี้มันเป็นของหมู่บ้านเนาะ ที่สถานเนี่ย
ของส่วนตัวครับ
แหละ อ๋อ ของเสมแหละ
ก่อนเป็นดอยอะ
เออ
ตางล่อตางอย่าง
เออ แหละ ครับ ตังฮู้ข้อมูลนี่บ่ได้ ช่วยกัน
บ้านผมก็อยู่เนี่ย
เออ ช่วยกันโปรโมทเนาะ
ครับ
พอได้ พอเอาลงช่อง เอา ขออนุญาตลงช่องยูทูบ คือเขาฮู้หันเนาะ
ได้ครับ
คือเพื่อนๆ
ได้
พี่น้องของ
แต่ก่อนมัน
คนทั่วไปที่สนใจอ่ะ
ตี้นี่เขาจี้บ่ได้ หมู่ ปกย เขากั๋ว เพราะมันเป็นโป่ง
อ๋อ
โป่ง
แหละ
ผีโป่ง ผีโป่ง
เขาถือเนาะ
เขากั๋วครับ น้ำดิบ น้ำจ๋ำ น้ำนี่นะครับ หมู่นี่ก็เป็นตี้ส้วมสาธารณะของชาวบ้านนะ
เออ
ครับ มันตี้มันบ่น่าอยู่เลยครับ
แต่เฮาเนี่ยนี่เฮาขออนุญาตขอเปิ้นเนาะ ตี้ตั้งอยู่ตี้กำขอเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์เนาะ <laughs> เฮาก็เลี้ยงเปิ้นเนี่ย ทุกปีก็
ฮะ
มีการเลี้ยงเจ้านาย เลี้ยงเจ้าตี้อะ
แต่ผมเฮียนนั่นอยู่ก็ท่องคาถานี่ผมเฮียนครับ
ครับ
ละอ่อน
ก็ต้องมี
ผีกะข้าสิง ผีเข้ารถ ถึงรถเด็กละอ่อนให้มาครับ มาขึ้นมาหาผมหมด
อ๋อ
เคยบวชมาก่อนอะ
ช่วยกันไปเนาะ
ครับ เป็นงูสวัสด์ไปอย่างมาหาผมเป่าหมด
เป็นป้ออาจารย์ในนี่นะเนี่ย
อาจารย์วัดเอ้ย
อาจารย์วัดก็เป็น ครับ เนาะ อาจารย์นักเรียนก็เป็นเนาะ
อาจารย์วัดก็เป็น
เออ มาหื้อความฮู้อันเจ้าบ้านแถมเนาะ
ครับ
เจ้าบ้านเจ้าเมืองเนาะ ตี้บ่ฮู้เนาะ เกี่ยวกับน้ำแร่นี่นะ แม่พลอยเนาะ เออ ต้องแก้ไปหลายอย่างหลายตำแหน่งเนี่ย
เจ้าแม่
อันนี้แม่พลอย
โอ้ ละอ่อนให้แม่ค่ำแม่คืน เป็น
เออ
งูสวัสด์ เป็นมะเร็งไข่ปลา
ครับ
อย่างนี้ไข่ปูไข่ปลา <laughs> มะเร็งนี่ มาหา
ก็สิ่งที่จะให้ได้
คาถานี่มันน่าเจื้อนะ ผมก็มีน้อยๆ เนี่ย แต่ผมบ่ได้บวชบ่ได้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่คาถานะ
โอ้
มันก็ดีอยู่
ผีเข้า
อ๋อ
เข้านี่ให้
บ่เจื้อห้ามลบหลู่เรื่องของเอี้ยเนาะ
มหาผู้เสไปหา
เฮียนจากตำรา มีสวยข้าวตอกดอกไม้ขึ้นครูก็ว่าไปเนาะ มันอยู่ตี้จิตตั้งมั่นเนาะ เออ จิตตั้งมั่น
เป๋นงูสวัสดอะ
ใช่ได้
ไปหาหมอบ่หายอะ มาหายกับครูเสมเนี่ย
หายกับครูเสมล่ะ
เจ้า
อ๋อ
เป๋นมะเร็งอะหยังนี้
บ่เจื้อห้ามลบหลู่เนาะ ของนี้เนาะ ครับ ครับ มันจึงดี
บางคนนี่ลามเต็มก็อีกจอด
ว่า งูสวัสดอย่างนี้น่ะ เป่าหาย
สามเตื้อ สี่เตื้อ
ตั๋วเกยบวชเนาะ
ไปบวชมา 8-9 ปี๋
อ๋อ
เป๋นเณรนะ
ครับ
เป๋นเณรแล้วก็เป๊ก เป๊กแล้ว ไปเป๊กไป ลูกรอดหนแล้ว ไปเป๊กตี้แม่ทา
อ๋อ เป๊ก เป๊กเป๋นตุ๊
ครับ เป๊กแล้ว
อาจ๋ารย์เสมทำอาจ๋ารย์สามตวยก่อ ก่อนทำเนาะ
ครั้งละพัน
ได้วิชาหยัง เกษตรก่อ
กอ ท ครับ
เกษตรก่อ
เกี่ยวกับเนี่ยก๋าน
ทั่วไปอะ
ส่งน้ำ กอ ท ครับ
อ๋อ ผมทำเกษตรนะ เกี่ยวกับพืชผักสวนครัว ก็เลยมาทำเกษตรผสมผสานนะ ถึงวันนี้นะ
หันลงในเฟซนะ
แล้วก็ทำจารีตประเพณีตวย อันนี้เป๋นจารีตส่วนนึ่งเนาะ ของน้ำพุน้ำร้อนเนี่ย หลังจากตี้เฮาทำก๋านทำงานมา ครับ เหน็ดเหนื่อยเนาะ มาพักผ่อน ครับ ผ่อเขาลำเนาไพร ผ่อธรรมชาติเนาะ
ผมไปแจ้มันเนี่ย มันละอ่อนเนาะ มาทัศนศึกษา ในปี๋นี้เขาไปไก๋ เขากั๋วเนาะ เออ กั๋วอย่าง ขอตั๋ว อย่างก็หันตั๋วอย่างดี ไฟไหม้รถละอ่อนนั่นน่ะ
เออ เออ แม่น แม่น มันแบบ มันมีความปลอดภัย
สมมาเสริมงามอย่างมานี่
ดีละ ดีละ เดี๋ยวจะจ้วยโปรโมทแถม
มันมั่วก็มา
เสียงนึ่งเนาะ
อ๋อ มันมั่ว
ขอบคุณตี้ข้อมูลนะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ก็ละอ่อนจะมา อ่อนมาคิวเลยมา
อ๋อ
เห็นไหม
เออ อุ่น อุ่น อุ่นไหม อุ่น อุ่น อุ่น
อาบ
แช่เท้าเนาะ
สบาย
เออ นะ มันเป๋นก๋านกระตุ้นไหลเวียนเลือดนะ ตี๋นนะ หลังจากเฮาเหน็ดเฮาเหนื่อยมาแช่น้ำอุ่นนี่มันเลือดจะไหลเวียนดี เลือดไหลเวียนดี อุ่น ชอบมากเลยน้องภูนะ <laughs> เออ ดู <laughs> เออ มีความสุขอะ เออ เออ เออ
นั่งบนก็ยังฮ้อนนะ
ตาอยากแช่แล้วเนี่ย
แช่เลย
เออ
ฮ้อนก็นั่งบนไป
แช่ด้วยกัน
เอาแล้วข้าออกก่อน ข้าออก
ตามันเก่งขึ้นเลยดิ
เออ นะ ใช้กำดิ
มาถ่ายให้ก็ได้แล้วนะ
เออ พอถ่าย
ก็สบายอะ
สักกำได้
สบายว่ะ
พับขาเตียวให้อาจารย์ ใส่เตียวนี่มาเหียเนาะ เตียวยิน
โอ้ อุ่นพอดีนี่ เหมาะนี่
เจ้า
ได้เลือดไหลเวียนดีนะ ความดีของมันนะ เนาะ
เป๋นยาดีชั้นหนึ่งเลยนะ
ครับ
เจ้า
ดื่มได้ก่อ
ได้ก่ะ น้องกิ๋นน้องใจ๊นี่หมดเลย
ครับ
แต่น้ำในบ้านน้องนี่ใจ๊น้ำแร่หมดเลยนะ
ครับ
เจ้า น้องเอาพักแท่งบนปู้นนะ
อ๋อ
กองไว้ใส่แท่งบนแล้วก็ปล่อยลงมาในบ้านแหมเส้นเลย
แล้วมันจะออกกลิ่นน้อยๆ มันได้เนาะ
เจ้า แม่น
มันก็ชินเนาะ
ชิน
กิ๋นบ่อยๆ ชิน
เจ้า
อ๋อ ดื่มได้
อันนี้ออกใหม่มันก็จะมีกลิ่นน้อย
อ๋อ
ถ้านี่มันก็ระเหยออกไป มันก็
นี่มันเฮาว่าชิน
เออ แม่น
อ๋อ อันยายพลอยนี่ที่แกเปิ้นจะชินละ
เจ้า
อ๋อ ดื่มได้ เขาก็ทำเป๋นนั้น น้ำดื่มจำหน่ายของ
ตั๋วนี้ก็ยังกึ๊ดอยู่ แต่ยังบ่ได้ทำ แต่ก่อแท่งไว้ เอาแบบของจนจันไดมาทำอะเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
ผมก็ดู
คิดแบบ เจ้า
ช่องอาจารย์โจนน่ะ
ขนาดก่อแท่งแล้วหมดละ แต่ยังบ่ได้เอาน้ำใส่มันเตื้อ ปล่อยหื้อมันอันนี้ก่อน เจ้า
มาเจียจะมาซื้อ
เออ เจ้า น่ะ ก่อแท่งไว้ตังหน้าปู้น ห้าแถว เหมือนนั้น ครับ ครับ สี่ก็ว่าห้าเนี่ย
เดี๋ยว เข้าท่าก่อน ยกเดียวยกเดียว
เดี๋ยวขาวเลยนะ เจ๊น้ำแร่อะ
ยกเดียวยกเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณมาก
ถ้าเป๋นเงินนี่บ่ได้นะ เงินนี่จะดำหมดเลย
อ๋อ ลงถูกนี่นะ
เจ้า ถ้าเป๋นทองนี่เหมือนทองใหม่เลยอะ ใผได้ทองใหม่เอามาแจกอะ
กรด มันมีความเป็นกรด
เจ้า
มีความเป็นกรดอยู่
เจ้า ธรรมชาติของน้ำเนาะ
โอ้ ดู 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 โอ้ ชอบแน่
อันอย่างเจ๊ซ้อนนี่มันก็มีน้ำเย็นกับน้ำฮ้อนมาหากั๋นเนาะ
เจ้า นั่นเปิ้นก็ผสมเหมือนกั๋น อย่างของน้องเนี่ย ก๊อกเนี่ยก็จะเป๋นน้ำเย็นตี้พักแห้งข้างบนปู้น แล้วก็ปล่อยลงมาเถิงเส้นนึ่ง ในบ้านน้องนี่ใจ๊น้ำแร่หมดเลย เจ้า
อันนั้นมันเป๋นน้ำตก อันเจ๊ซ้อนมัน
เจ้า อันนั้นน้ำตก มีน้ำตก แล้วก็เป๋นอุทยานนั่นน่ะ
อุทยาน อันน้ำฮ้อนไหล
ตรงหามุมนั้นมีบ้านพักโฮมสเตย์น่ะ ยายพลอยล่ะ
เจ้า
อันนั้นพักคืนละเต้าใดนะ คิดอย่างใดค่าบริการ
คิดเป๋นรายหัวเจ้า
และ
คน 250 ต่อคนต่อคืน พร้อมอาบแจ้งน้ำแร่เจ้า
อ๋อ คนละ 250
เจ้า
แปงเนาะ
แปง ราคากั๋นเองเนี่ย
เจ้า
นักท่องเที่ยวมา ฝรั่งเข้ามาบ่อยก่อ มีอยู่ล่ะ บ่มีเนาะ คนไทยเฮาต้องมาจ้วยกั๋นอุดหนุนมาผ่อเด้อ น่าดูน่าชมมากเลยเนาะ ดูน่าชมมากๆ เลย ข้างๆ นี่จะมีศาลา
มันไก๋
ศาลานั่งพัก
นี่เนาะ บ้านเฮาเนาะ
ไก๋มัน ไก๋ทางดีอยู่ ไก๋แต่มันทางดี ไก๋มันทางดี
เล่นต่อ
<laughs> จะเล่นต่อ แม่พลอย บ้านมีกี่หลังแม่ บ้านโป่งฮ้อนเฮาเนี่ย
มี 150 ครัวเรือนจ้ะ 50 ป๋าย
50 ป๋ายละคนเนาะ คนนี่ ป๋าย 100 ป๋ายก่อ
500-600 ป๋ายปอก้า
ป้อหนานคำยังเป๋นแก่อยู่นี่อยู่ก่อ หนานคำ จันทร์ปัญญา
เจ้า โอ้ เป๋นบ้านเปิ้นหางเปิ้นเจ้า
เป๋นปกแก่บ้านอยู่จ้ะ
บ่ใช่
เปลี่ยนแล้วล่ะ
หนานคำนี่บ่เป๋น
เป๋นตี้ไหนอะ
บ่เป๋นหรอก
อ๋อ ว่ากำได้ลำใจ
มาอยู่
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่หยังอะ
บ่าเดี่ยวผู้ใหญ่นายเจ้า เป๋นนาย เจ้า หนานคำบ่เป๋น
เขาเล่าบ่ได้ อาจ๋ารย์วัดกับครูเสมเก่านี่ อาจ๋ารย์วัด
ฮะ
อาจ๋ารย์วัดกับครูเสมเนาะ อาจ๋ารย์เกษมกาวิโลเนี่ยเนาะ เจ้า แม่น อ๋อ แกหลายตำแหน่งรู้ว่าอะ <laughs> แกตึงเก่ง
เนี่ยไปจ้วย
นี่เนาะ จ้วยสังคมไป ดีละ ได้บุญ ได้กุศล จ้วยจาวบ้านจาวเมืองนี่ ได้บุญได้กุศล
อยู่ไป โอ้ กิ๋นไป ทำไป
ครับ ดีละ ดีละ ดีมากๆ โฮมสเตย์หลังดอย ก๋างดอยก็มีบริการนะ บนก่ำลังสร้างอยู่ ก่ำลังสร้างอยู่สองหลัง แต่หลังนี้ เออ ไปอะ เดี๋ยวหลานจะตวย ก็พะเลิด ดูหลังนี้ก็งามดีนี่ โอ้ เข้าท่า เออ เป๋นหยังครับ ดูภายนอกบ่ได้ เออ มีตี้โต๊ะ โต๊ะหยังวางดี ไปกิ๋นกาแฟ กิ๋นอาหาร บ้านเฮาโฮมสเตย์ จ๊ะเอ๋กั๋นเนาะ
หอม เออ เหมือนกั๋น
กลิ่นหอมเด้
ถ้ากิ๋นผักลาสมัย
Good morning, good morning.
Non, bonjour.
เออ
Bonjour, français.
ฝรั่งเศส
โอ้ ฝรั่งเศส โอ้ นั่นน่ะ เออ นี่ตา
อ๋อ นี่ไทยนั่นล่ะ
ไทยของจ้วยเปิ้น
ว่า faire parler anglais. Parle pas anglais, moi.
เออ โฆษณาเนาะ
เออ เปลี่ยนเดียวกั๋นนะ ครูเสม เออ
ลุงผ่อสีใหญ่ขึ้นเนาะ
เออ
Qu'est-ce qu'il y a ?
เออ แกบอกอยู่ เจ๊พอจะมา
เจ๊เบี้ยง
เออ เจ๊เบี้ยง
โต
เออ
Oh, mais toi aussi, t'es pas, elle est pas mal.
เหมือน
Ah bah, elle est partie.
เฮ้ย ลุงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปให้ก่อน เอ๊ะ สิไปก็ดี เอ้ย สิไป
ค่อย ค่อย
ค่อย
พลอย พลอย คอน
ลวกไข่จะใช้เวลา 8 ถึง 10 นาทีแค่นั้น ก็จะสุกละ เดือดปุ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 ดเลย น้ำแร่น้ำร้อนอยู่ในถังนี่เลย ตอนนี้ไม่ได้แช่ ดูบรรยากาศ <laughs> ตรงนั้นจะร้อนนั่นน่ะ
มันฮ้อนนะ บางทีมันเย็นเนาะ
เออ ดูละ ขาวๆ นั่นมันเป็น
ขี้นั่น
เออ ขี้ของน้ำร้อน มันเป็นกรดอย่างหนึ่งอะเนี่ย
กำมะถัน
กรดกำมะถัน แปลกเนาะ
แปลกแปลก ไฟมันเดือดดุบัดดุบัดขึ้น เดือดขึ้นดุบัด
เออ
เนี่ย
บริเวณนี้หลายสักกิโลกว่าจ้ะ ครูเสมว่า
ตี้มันฮ้อนน่ะ
บริเวณเนี้ย บริเวณเนี้ย
ก็ไม่มันเป๋นจัง
มันเป๋น มันอยู่บน รากมันบ่ลงลึก
มันก็ตึงฮ้อนน่ะ
ก็ปรับตั๋วมันก็
เนี่ย เอี้ยมือ เอี้ยมันยังฮ้อน อุ้มพอตอนนี้
เออ แกแป๋งโฮมสเตย์บนก็มีเนาะ
ก็ปลายดอยพุ่น
นั่นน่ะ บนนั่นน่ะ โฮมสเตย์อะ ที่ถังสีฟ้านั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทางเดินน่ะ ทางบนน่ะ บนนั่น หลังนั่นน่ะ ถึงแล้ว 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 อันนี้ตัวหนังสือมันหายไป บ่อน้ำพุร้อน โป่งน้ำร้อนเนี่ย ช่อขาวๆ เนี่ย อำเภอเสริมงามน่ะ ถึงแล้ว
นี่ก็ฮ้อนนะ ก็ฮ้อน
แต่ฮ้อนน้ำก็แตก มาชมบ่อน้ำร้อน